สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องอาชาอ้าวไม่ใช่แล้วนะครับเพื่อน มาแล้วนะมาแล้วครับ หายไปแล้ววันนะเขาเรียกร้องให้พี่ไลฟ์สดเหรอเดี๋ยวดีกว่า เห็นชัดไหมครับมุมวับ นี่วันนี้พี่มานี่ นี่ พี่มาสตอเบอรี่ อ่อน ไปซื้อมา น่ากินมากเลยดูสิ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 นี่เห็นไหม อือเราต้องจิ้มกับบ๊วยนะเพื่อนๆ แม่แม่ แม่ มากินสตรอเบอรี่หน่อย
กินเลย
มาเร็ว อืมหวาน อืม ลูกเติบนะภาษาภาษาบ้านที่พัทลุงก็เรียกลูกเติบ แล้วลูกใหญ่ ส่งตรงมาจากเชียงใหม่เลยนะเนี้ย เอฟ ซี ฝากมาให้ ฝาก สวนอะไรแล้ววะ เดี๋ยวพี่นึกชื่อไม่ได้ เดี๋ยวก็เขียนให้ในคลิปนี่ ดูรูปกันนะ แบบรูปแบบว่าใหญ่กว่าผมไม่มืออีกอะ ดูนะ เห็นไหม สุดยอดอะใช่ไหม กินไหมอยากกินไหมครับเพื่อนๆ อืม หวานเจี๊ยบเลยอ่ะดูดินี่เยอะมากเลยก็ฝากมาให้ อืม ฝากให้เขาให้มากินโชว์อีกสปอนเซอร์พี่นะสปอนเซอร์ขวดละสิบบาทอ่ะ <laughs> อือหือ ดูเนื้อกันไปดิอืม ไหนนั่งกันไหนนั่งกันเนี่ยเมื่อไหนนั่งเลยเนี่ย จะให้พี่กินหมดเลยเหรอ เพื่อนๆว่าน้องอามกินหมดไหมครับ นี่ดูลูกนี้น่ารักจังนี่นี่ อือหือ น่ารักอ่ะนี่เราต้องกินหัวมันก่อนนิดนึง ก็ ยัดลงไปยัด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  ปากแดงเลย อร่อยมากเลยนะ ฝากสวนด้วยนะครับเดี๋ยว อืม เอาอีกลูกนึงเป็นลูกหัวใจ <laughs> น่ารักนะเดี๋ยววันนี้หัวไม่โป้งอีก ขอบคุณมากนะครับ คนที่กดติดตามให้พี่ก็ขอบคุณมากครับใครไม่กดก็กดให้ด้วยนะครับผมครับ ลูกนี้ไม่ต้องจิ้มเลยหวานเจี๊ยบ <coughs> อร่อย อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Armchar Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวพัน sub เดี๋ยวพี่จะแจกนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อืม